仙山隔云海，下岭玉带莲，居处世外有天仙。天仙有善舞，世人刻苦干，何难亦有欢乐园。有志能自勉，艰辛不容易。奋斗流汗血，得失笑偶然。但求为世上更添温暖，尽发一分光，进取一分暖。困扰无愁虑，努力谋实践，日日度过开心快乐年。玉楼仙宫金堆玉砌，俗世比仙境，也不差一线。
อภินิหารโป๊ยเซียน
คารวะท่านไทเสียงเล่ากง เสียงท่านอื่นๆมาครบแล้วขอรับ เชิญ
ประตูสวรรค์
เล่ากุ้ง
พระเจ้าค่ะ
ข้าเคยบอกแล้วว่ามีตำแหน่งเซียนว่างอยู่7ที่ ไม่รู้ว่าท่านมีคนที่เหมาะสมหรือยัง
มีพระเจ้าค่ะมี
ขอเดชะบุตรหลานชายของข้าพระองค์ติดตามบำเพ็ญพรตกับข้าพระองค์มานานมีความเพียรดีมากจึงอยากจะขอพระราชทานตำแหน่งเซียนให้แก่พวกเขาด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
มหาท่านเจ้าสมุทรต้องขอโทษด้วยนะคนที่จะมาสวมตำแหน่งเซียนที่ข้าคิดเอาไว้นั้นไม่ได้เผื่อลูกและก็หลานของท่านซะด้วยสิท่านเจ้าสมุทร
ท่านเดี๋ยว ที่จริงลูกหลานของวังบาดาลนั้นเมื่อถือกำเนิดก็พ้นวัฏจักรการเกิดตายแล้วฉะนั้นเรื่องเป็นเซียนน่ะมันก็อยู่แค่เอื้อมเท่านั้นเอง ท่านไม่น่าจะต้องร้อนใจไปเลยนี่นะพระเจ้าค่ะ เล่ากุ้ง
พระเจ้าค่ะ
ท่านลองเสนอชื่อคนที่ท่านคิดไว้ในใจสิให้ข้าและเหล่าเซียนทั้งหลายพิจารณาสักหน่อยหนึ่งว่าพวกเขาเนี่ยมีความเหมาะสมยังไงบ้าง
นี่พี่มังกรทะลุเข้าไปตั้งนานแล้วไม่เห็นออกมาเลย
วันนี้ท่านพ่อจะทูลเสนอเง็กเซียนฮ่องเต้ให้เราทั้งสองกันได้เป็นเซียน ไม่รู้สำเร็จหรือเปล่า
อยากรู้ไม่เห็นยากเลยก็เข้าไปแอบฟังสิ ไปสิไปหน้า
เดี๋ยว ที่มาน่ะใครบังอาจรุกล้ำเข้าประตูสวรรค์อย่างนั้นเหรอ
เราเป็นเจ้าชายแห่งวังบาดาลนะไม่มีสิทธิ์เข้าหรือไง โอ้ย บัดซบที่สุด เหาะข้ามไปแล้ว
ตกลง
เทวะหัวเอียง
เหรอ
ประตูสวรรค์ไม่ใช่ที่ที่ใครก็มีสิทธิ์ผ่านได้ พวกท่านทั้งสองยังไม่ได้เป็นเซียน